สองนักเรียนจากชมรมปรากฏการณ์ลี้ลับ ที่ประกอบไปด้วยตัวของเอมิ ที่ในรอบนี้เธอจะมาในตัวของชุดว่ายน้ำ ขอบคุณโครู้จัง กับอีกหนึ่งคน สาวน้อยแฮกเกอร์ผู้ที่จะมาเยียวยาจิตใจของคุณฮิมาริ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่านักเรียนสองคนนี้ที่กำลังจะเข้าตู้นั้นสามารถทำอะไรได้บ้าง โดยเริ่มมาที่ตัวของเอมิชุดว่ายน้ำกันก่อนนะครับ โดยตัวของเอมินั้นในรอบนี้เธอจะมาอยู่ในตำแหน่งของ Special ที่มีความสามารถในการให้โล่จากสกิล อี เอ็กซ์ นั่นเอง โดยตัวของโล่ที่เธอจะมอบนั้น เธอจะสามารถมอบให้สูงสุดถึง หก เป้าหมาย และยังสามารถ buff เอ ที เค แก่ผู้ที่ไปรับโล่อีกด้วย และสกิลที่เหลือของเธอนั้นอย่างสกิลพื้นฐานและก็สกิลรองนั้น เธอจะเน้นไปที่การ buff ความเร็วโจมตีให้กับเพื่อนนั่นเอง โดยการใช้งานนั้น เธอจะได้ไปใช้ใน raid ของ Ghost ที่เป็นตัวโล่เสริมในกรณีที่คุณไม่มีตัวมอบโล่พร้อม reposition แล้วนั่นเอง และอีกหนึ่งที่ที่จะได้เอานำไปใช้ก็คือตัวของโหมดไต่หอหรือ Boss The Fury of Set นั่นเอง โดยในโหมดนี้เราจะสามารถใส่นักเรียนทั้งหมด สิบ คน โดยแบ่งออกเป็น Striker หก คน แล้วก็ Special สี่ คน และโหมดนี้บอสจะค่อนข้างตีแรงมากๆ ในระดับสูงๆ และอีกหนึ่งอย่างก็คือการทำ damage ของโหมดนี้ จะเน้นไปที่การยิงปกติหรือก็คือการ auto attack ของนักเรียนนั่นเอง ซึ่งหมายความว่าการให้ความเร็วโจมตีให้กับเพื่อน พร้อมให้โล่ได้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญ แต่จะมาติดอยู่อย่างเดียวที่จะเป็นปัญหาเลยก็คือการ reposition ของ เอ วี นั่นเอง เพราะว่า หนึ่ง คือเราต้องคำนึงถึงระยะ buff ที่เพื่อนจะสามารถ buff ให้กับนักเรียน และเรายังต้องกังวลถึงเสา debuff ที่บอสจะทำการ debuff ใส่นักเรียนของเรา ซึ่งจะทำให้นักเรียนของเราโจมตีเบาลงนั่นเอง จากทั้งสองข้อนี้จึงทำให้เรารู้ว่าตำแหน่ง position ของนักเรียนนั้นเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่สำคัญ ถ้าเกิดว่าเราทำการย้ายหรือเคลื่อนที่นักเรียนบ่อยๆเนี่ยอาจจะทำให้ตำแหน่งยืนของนักเรียนนั้นไปอยู่ในจุดที่ไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่ จึงอาจจะทำให้เราไม่สามารถเก็บบอสได้นั่นเองนะครับ ส่วนของฮิมารินั้นที่เป็นนักเรียน special อีกคนนึง โดยหน้าที่หลักของเธอนั้นจะเป็นตัว buff พลังโจมตีให้กับเพื่อนจากสกิล อี เอ็กซ์ และยังทำการเร่งค่าคอให้กับเพื่อนทีมทั้งหมด จึงทำให้เราสามารถ run skill ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วสรุปเราควรเปิดตู้นี้ไหม ถ้าให้ผมแนะนำผมอยากให้เปิดตัวของฮิมาริกันมานะครับ เพราะอย่างที่ผมกล่าวไปก็คือตัวของฮิมารินั้นจะเป็นนักเรียนที่สามารถ buff เอ ที เค ให้กับเพื่อนได้หนึ่งเป้าหมาย และยังสามารถเร่งค่าคอร์สให้กับทีมได้ จึงทำให้การ run skill ในการลงคอนเทนต์ต่างๆของเรานั้นจะง่ายขึ้นมากนั่นเอง ส่วนของเอมินั้น ถ้าเกิดว่าไม่ได้อวย หรือชื่นชอบเธอเป็นพิเศษก็สามารถข้ามได้เลยครับ เพราะอย่าง raid boss ที่อาจจะพอนำไปใช้ได้ก็คือตัวของ raid boss กอสที่เราต้องการย้ายตำแหน่งนักเรียน พร้อมมอบโล่ด้วยเนี่ย เรายังมีนักเรียนที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพสูงกว่าก็คือตัวของยูกะพละจึงทำให้ตัวของเอมิเนี่ยเป็นได้แค่ตัวสำรองในกรณีที่เราไม่มีตัวเคลื่อนที่แล้วจริงๆนั่นเองนะครับ ส่วนของโหมด The Fury of Set ก็อย่างที่ผมกล่าวไป ทุกอย่างของเธอนั้นค่อนข้างดีเลย แต่ติดอย่างเดียวก็คือตัวของ Skill X ที่ต้องทำการ reposition เพื่อนนั่นเอง จึงทำให้ไม่ค่อยเหมาะจะเอาไปใช้ในโหมดนั้นนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้ใครต้องการเปิดตัวของเอมิหรือฮิมาริก็ขอทุกท่านโชคดีครับ